คนถามว่าอันแรกที่หน่อยฟังคือไหน
เออ
นี่นี่มีอันนี้ อันนี้ที่ ตอนนั้นไปไป
เออ
อุ้ย
<laughs>
ตอกย้ำภาษาเก้า
หาตัวเองให้เจอ
อันนั้นตอนนั้นไปศูนย์ เอ้ย มีงานหนังสือ
อืม
หนูเจออาจารย์ในนั้น แล้วหนูก็งงมากว่า โอ้โห บูธใหญ่มาก เป็นรูปเขาคนเดียวเลย
เออ
<laughs> จริง ก็เลยแล้วเจออาจารย์อยู่ด้วยในบูธ
เออ
แล้วก็เลย เอ้ย ต้องซื้อว่ะ แล้วก็เลยหยิบอันเนี้ยมา เพราะไม่รู้ว่าตอนนั้นยังเรียนอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนดี
หาตัวเองให้เจอ
ใช่ ก็เลย เออ อันนี้ก็ได้ประมาณปีสาม
ซับไตเติลชื่อว่าวิชาที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ
ใช่
หาตัวเองให้เจอ จริงๆวิชานี้ก็ไม่เคยมีใครสอนนะในในมหาลัย
ใช่ แล้วพอหนูฟังหนูแบบ ว้าวมากเลยแบบว่าทำไมไม่มีใครมาบอกกูแบบนี้ <laughs> ตั้งแต่แรก
ว้าวมากเพราะอะไรว้าวว้าวตรงไหน
ก็ตอนนั้นเรียนวิทย์วะแบบโคตรยากเลยกำลังแบบดิฟแคลคูลัสอยู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วพอมาอ่านอันนี้แบบเฮ้ย
<laughs>
กูทำอะไรอยู่เนี่ย ตอนนั้นเลยรู้สึกเลยแบบว่าทำอะไรอยู่อ่ะ แล้วเป็นช่วงที่ต้องฝึกงานพอดี
อื
แล้วพอได้ฝึกงานยิ่งรู้แบบแล้วชีวิตต่อไปของกูจะต้องอยู่แบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
ม เออ
แล้วในนี้อาจารย์พูดเรื่องนึงที่ชอบมาก เรื่องการนิยามตัวเอง
อ่า
คือเหมือนแต่ก่อนถ้าเราจะต้องเลือกอาชีพอย่างเงี้ย เราก็จะคิดว่า ก็เลือกตามอาชีพที่เขามี เหมือนเวลาเรียนแนะแนว ตอนเรียนไง มันมีแค่วิชาแนะแนว ก็มีอาชีพไหนบ้าง
เออ
ก็เลือกแค่นั้น แต่พอเนี้ยอาจารย์บอกว่า
เออ
จริงๆไม่จำเป็น เหมือนพี่แมรี่มาช่วยพูดด้วย ที่บอกว่าจริงๆแล้ว
เออ
create มันได้เลย แล้วก็เขียนคำนิยามมัน
ใช่ ใช่
ด้วยตัวเราเองเลย
ใช่จริงๆ
ใช่ป่ะ
ผมอยากจะเสริมนิดนึง คุณ คุณลืม เอ่อ ลืมเรื่องนี้ไปนะ พวกคุณลืมเรื่องนี้ไปนะ คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งตามอาชีพชาวบ้านเขา
ใช่
ไม่แบบ ไม่ได้ พวกมึงเกิดมาก่อน ไม่ได้หมายความว่าพวกมึงฉลาดกว่ากูนะ คุณคิดเข้าใจหรือเปล่า
<laughs>
พวกมึงเกิดก่อนก็เท่านั้นน่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมึงฉลาดกว่ากู ก็เราก็ลอกอันนั้นกลับไปแล้ว เราก็เลือก skill อันนี้นะ ที่เราก็เอาที่ชอบเท่านั้นพอ
ใช่ ใช่ใช่
สรุปกูเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เก็ตป่ะ
อืม
ถ้าเกิดคุณเอาแบบเอาชีพเป็นศูนย์กลาง คุณก็ต้องแบบว่าโอ้ไปปรับตามอาชีพนี้แม่งตามกรอบพวกมันหมดเลยแต่คุณเมื่อไหร่ที่คุณเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วกูบอกกูหยิบเอาอันนี้มานะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้กูเก่งกูชอบ อันนี้กูไม่ชอบไม่เอา อาชีพนี้ไม่เอา อันนี้ อันนี้จากอันนี้ กูหยิบตรงนี้จากอาชีพนี้ กูหยิบตรงนี้จากอาชีพนี้ ยกตัวอย่างผม ตอนนี้ที่ผมทำเนี่ย มันไม่ค่อยมีอนิยามหรอกว่าแป้งมันคืออะไรอ่ะ คนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็เป็นครูแล้วกัน เป็นอาจารย์แล้วกัน เป็นนักธุรกิจแล้วกัน แต่จริงๆมันคือทุกอย่างรวมกันหมดเลย แต่มันไม่มี มันไม่มีคำนิยามอาชีพนี้อยู่แล้วที่ผมทำอยู่ตอนนี้ นึกออกป่ะ ผมก็หยิบสัก หยิบ หยิบ เอ่อ หยิบทักษะจากตรงก่อนตอนเป็น conductor มา หยิบทักษะภาษาอังกฤษของกูมา หยิบภาษา เอ่อ ทักษะตรงโน้นตรงนี้ที่กูชอบเรื่องนี้โน้นนี้มา ชอบการถ่ายทอด พูด พูดกับคน พูดกับกล้อง ทักษะตรงนี้มา เอามารวมกันอยู่ในอันเดียวที่เรา สนุกกับมัน แล้วมันมีมูลค่าขึ้นมา มันสร้างคุณค่าให้ผู้คน แล้วก็แปลงกลับมาเป็นรูปของตัวเงิน
อืม
เข้าใจไหมก็แค่นี้เอง คุณไม่จำเป็นต้องไปนั่งฟังชาวบ้านเขาไม่ต้องไปนั่งทำตามอาชีพ
จริง
พอคุณไปนั่งทำตามกรอบอาชีพคนอื่นนะแม่งเงินเดือนน้อยทันที
<chuckles>
<laughs>
ใช่ แล้วตอนนั้นแหละที่หนูคิดว่า เฮ้ย เรียนทำไมวะเนี่ย
ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
อืม
รู้สึกเลยว่า แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ แบบเปลี่ยนความคิดไปทั้งหมดเลยแบบว่า
อืม
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น แล้วพอเหมือนมี session ที่อาจารย์ให้เขียนอะว่าให้เอามันมาประกอบ เป็นให้แบบเขียนอันนั้นอันนี้แล้วลอง create ว่ามันจะเป็นอาชีพอะไร
อืม
ความพีคก็คือมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวิศวะเลย
อืม
<laughs> ในความถนัดของนิดหน่อยเองอะ
อ๋อโอเค
เลยแบบโอ้โห แล้ว
เอ้ยวันนี้มันมีเวิร์กช็อปด้วยเหรอ พี่มีให้เขียนเหรอ
มันเป็นเหมือนอาจารย์ให้แบบลองเขียนดูเพราะอาจารย์ยกตัวอย่าง เราก็เลยลองทำแล้วแล้วเหมือนพี่พี่แมรี่ก็บอกว่า
อ๋อเอ้ยเก่งเว้ยนิดหน่อยเก่งเว้ย
อย่างของพี่แมรี่เนี่ยจริงๆคนจะนิยามว่า
อืม
เอ่อ อยู่บ้านเฉยๆก็ได้ หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้แต่พี่แมรี่ก็บอกว่าไม่จริงๆแล้วหน้าที่ของพี่แมรี่ก็มี
ใช่ใช่
แล้วก็ create มันแบบโอ้โหดีมากอ่ะ
เออ เออ